อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับสังเวชนียสถานสี่คือเมืองกุสินารานะ เมืองกุสินาราที่ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ย บอกพระอานนท์ ให้ไปที่นั่น เพื่อพระองค์จะทอดทิ้งร่าง นะจะปรินิพพานที่นี่ ซึ่งพระอานนท์นี่ อืมไม่เห็นด้วยเลยนะแล้วก็ ด้วยความเป็นโสดาบันของพระอานนท์นะนะก็ ยังมีข้อสงสัยนั่นโน่นนี่นะ พระโสดาเอ่อพระอานนท์ก็ ซึ่งเป็นเพียงโสดาบันอยู่ขณะนั้นเนี่ยก็เลย เสนอผู้เจ้าว่าน่าจะไปปรินิพพานที่เมืองอื่น นะเมืองใหญ่ๆกษัตริย์ที่ศรัทธาพระผู้มีพระภาคมีมากมายเขาจะได้กระทำการบูชาพระสรีระได้สมพระเกียรติอะไรต่ออะไรพระอานนท์ก็บรรยายไป ปรากฏว่าพระเจ้าไม่เอาไม่เห็นด้วยบอกอานนท์อย่ากล่าวอย่างนั้นนะ เมืองนี้นะเดิมชื่อเมืองกุสาวดีนะกุสินาราเนี่ยเดิมชื่อกุสาวดี เป็นเมืองของพระเจ้าจักรพรรดิ พระนามว่ามหาสุทัศนะ ซึ่งพระเจ้าจักรพรรดิพระนามมหาสุทัศนะเป็นพระชาติเก่าของพระเจ้าอีกเหมือนกัน สมัยพระเจ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะ เมืองนี้มีความยิ่งใหญ่มากนะ แล้วพระเจ้าบอกว่า <coughs> พระองค์เนี่ย เคยทอดทิ้งร่างณที่นี้มาแล้ว ซ้ำกันถึงเจ็ดครั้ง ในสมัยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิทั้งเจ็ดครั้ง นะ อ่านี่เป็นความความซ้ำซ้อนกันที่ยิ่งใหญ่ นะ ที่เราไม่เคยทราบนะ อ่า ด้วยเหตุตรงนี้เราไปสืบค้นและปรากฏว่าผู้เจ้าบอกว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่แปด ที่ตถาคตจะทอดทิ้งร่างไว้ณที่นี้นะแล้วท่าน ตรวจดูทั่วโลกธาตุแล้วนะทั้งมารโลกเทวโลกพรหมโลกไม่มีที่ไหนเหมาะสมเท่าที่นี้ นะ เห็นไหมว่าผู้เจ้าพูดธรรมดาธรรมดาว่าอ่ะอานนท์ไปกันเราจะไปทอดทิ้งร่างที่ปรินิพพานที่กุสินารา นะเนี่ย แต่นั่นคือผู้เจ้าเนี่ย ดูด้วยพุทธจักขุดูด้วยเจโตปริยญาณต่างๆเนี่ยตรวจดูทั่วโลกธาตุหมดแล้วที่นี่ เหมาะสมที่สุดนะ เห็นไหม พระองค์ย้อนพระชาติของพระองค์ไปลึกขนาดไหนที่เห็นถึงการ ทอดทิ้งร่างซ้ำกันที่นี่ถึงเจ็ดครั้ง และครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดซึ่งเป็นการปิดจบสังสารวัฏของพระองค์ นะ ปิดจบการเดินทางท่องเที่ยว อันยาวนาน นะ พอฟังแล้วนี่ก็โอ้ไม่มีเมืองไหนเลยที่จะ ยิ่งใหญ่และเหมาะสมเท่านี้นะเท่ากุสินารา นะอืม ซึ่งเดิมชื่อเมืองกุสาวดีนะ นะเป็นพระชาติเก่าของผู้เจ้าที่ทรงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามมหาสุทัศนะ ผู้เจ้าบรรยายความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดินะ ความพิเศษ นะ ความมีโภคทรัพย์รัตนะเจ็ดประการมากมาย ถ้าเราได้ไปอ่านเราอ่านไปเรื่อยๆนะอ่านไปเรื่อยๆเราจะเห็นถึงความที่ผู้เจ้าบรรยายความยิ่งใหญ่ แต่พระองค์ปิดจบด้วยอะไร ปิดจบด้วยว่า ทุกอย่าง สูญสิ้นไปแล้วนะแปรปรวนไปแล้วจบไปแล้วนะ แต่นั้น ไม่ว่าจะ ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ในระบบ โลกเนี่ย มันมีความแปรปรวนมีความไม่เที่ยงมีความจางคลายมีความดับทั้งสิ้นนะ พระเจ้าก็ให้เห็นว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง นะทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เนี่ย พระองค์หักมุมมาที่ ความไม่เที่ยง ความแตกสลายความไม่ใช่ตัวตนจริงเป็นอนัตตาทั้งหมด นะ เราก็จะได้ความ สลดสังเวชนะได้